สวัสดีจ้าทักทายนะคะที่นี่อเมริกา เฮ้ย โควี่ทักทายเพื่อนๆแม่หน่อย ขาสวย แม่ไปทำงานกันเด้อมา แดดดีดีน้องนอนอาบแดดจ้ะเพื่อนๆจ้าเอ๋ก่อน ไปทำงาน เทน้ำไว้ให้น้องเผื่อน้องหิวน้ำ นี่ส่วน แมวแม่กับนี่ แมวเอ๋ ไหนวะนั่นนะ โอเค มาได้ เดี๋ยวแม่ทำงานก่อน โอเคเพื่อนทักทายนะคะ เย้ อ่ะไพเปอร์ ทำงานกันนะ หาตังค่าขนมก่อน <laughs> เกี่ยวเพื่อนนี่ นี่ต้นกระเจี๊ยบเพื่อนๆจ๋านี่ พอปลูกไว้ โอเคโควี่ไม่ต้องตามมาลูก เอก็ ถ่ายวิวสวยๆก่อนไปทำงานให้เพื่อนชมน้องตามมาโควี่ไม่ต้องตามมาเดี๋ยวแม่ไปไปทำงาน <laughs> ไปส่งอาหารให้คุณลูกค้าจนเพื่อนจ๋า น้องๆตามมาใหญ่เลย <laughs> บรรยากาศตอนเช้าๆเลยเพื่อนสระน้ำ <laughs> โควีเห็นกล้องไม่ได้ต้องโชว์เอาละ <laughs> ตั้งค่าละ โอ้ เดี๋ยวแม่มาอยู่บ้านดีๆนะลูก อุ้ยลมพัด รอ พายุมาเพื่อนๆจ๋า กิ่งเกิง มือต้นไม้ ปลิว เมื่อวานนี้ก็ได้พอค่าน้ำมันรถกับข้าว นะคะเพื่อนจ๋า แล้วก็ได้ค่าแรงนิดหน่อย ไว้ตรงนี้ก่อน เฮ้ย เพื่อนจ๋า เวลาเป็นเงินเป็นทองสักอย่างเลย <laughs> นี่ดูลูกแอปเปิลของพ่อ อือลูกใหญ่แล้วเพื่อนจ๋านี่ นี่เห็นอย่างนี้นะหวานนะเพื่อนจ๋าหวานหวานมากเอกเคยชิมแล้วเมื่อปีที่แล้วนะ เออ นี่ต้นพรุน ต้นพรุนต้นพลัม อุ้ยลูกดกมากเพื่อนๆจ๋า นี่เพื่อนๆ เห็นไหม เห็นน้องไหมเยอะแยะเลย ต้นบล็อกโคลงบล็อกโคลี่ พ่ออ๋อปลูกไว้นะ เอาไปทำกับข้าวบ้างแล้วนะเพื่อนๆจ๋า นี่ ใครที่ติดตาม อ๋อช่องเอนะ เมื่อ ไม่นานนี้ที่เอช่วยพ่อลงปลูกผักเห็นไหม ตอนนี้น้องกำลังโตแล้วเพื่อนๆจ๋า ข้าวโพดก็หวานเจี๊ยบเลยเพื่อนๆจ๋า ต้นนี้สงสัยน้องกงน้องกวางมา ดมแล้วเหยียบเล่นนะนะนะ พ่อปลูกทุกปีเพื่อนๆจ๋า อุ้ยงามโพดงามหลาย เห็นไหม นี่ อันนี้ต้นมะเขือเทศพ่อก็ทำอันนี้หลักไว้ให้น้อง นี่ต้นกระหล่ำเพื่อนๆนี่ น้องกำลังหัวขึ้น นี่ หัวใหญ่มากของบ้านพ่อเพื่อนๆจ๋า นี่ต้นพริกเห็นไหม นี่ต้นบรอกโคลี่เพื่อนๆ นี่ต้นกระจงกระเจี๊ยบพ่อก็ปลูกไว้นะ เห็นไหม นี่ เออสวยงาม มาเอ๋มาถ่ายให้เพื่อนชมชีวิตต่างแดนเพื่อน แต่ช่วงนี้ก็ เอ่อทำงานทุกวันนะคะเพื่อนจ๋าหาเงินเก็บเงิน โอเคค่ะเพื่อนเอพร้อมไปทำงานกับคุณสามีแล้วเด้อแล้วค่อย แล้วค่อยเอค่อย มาถ่ายให้เพื่อนชมใหม่เด้อ โอเค ขอบคุณผู้ติดตามเพิ่มขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะเพื่อนๆจ้า เช้านี้ที่อเมริกา โอเค darling สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Thank you แฟนเอกทักทายนะคะเพื่อนๆจ้า โอเคไปทำงาน let's go go working อืม โอเค go working <laughs> โอเคบ๊ายบาย